สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่างคม Power Sing นะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วง Power Sing นะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ พาทุกท่านมารับชมชุด Power Amp จิ๋วพร้อมอุปกรณ์นะครับในการนำไปประกอบเป็นตู้ลำโพงบลูทูธ1ตู้นั่นเองนะครับ ชุดนี้นะครับจะมาดูอุปกรณ์เบื้องต้นหลักๆนะครับ ตอนนี้ก็งานของ ทีมงานนะครับ พร้อมส่งแล้วแหละนะครับแต่ว่าเอามาอธิบายแล้วก็ ชี้แจงรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับผม ก็ชุดนี้ครับจะประกอบไปด้วย ชุดแบตเตอรี่นะครับที่ชาร์จ power ขับกลาง power ขับ sub bass step up แล้วก็ชุดเพจพร้อมใช้งานนะครับผม ชุดนี้ครับรวมกัน จะอยู่ที่กำลังขับนะครับ 1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ชุด 1,000 วัตต์นะครับ รวมกันก็ สามารถขับ 10 นิ้ว โครงหล่อโครงปั๊มนะครับแม่เหล็ก 156 ถ้าเป็นโครงหล่อก็แม่เหล็ก 156 2 ก้อนนะครับ กำลังวัตต์ที่ ขับได้ก็จะอยู่ที่ประมาณของดอก sub นะครับเพื่อนๆ500 วัตต์ RMS นะครับ แล้วก็ 1,000 วัตต์ Max ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของขับกลางแหลมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กลางกลาง 100 เอ้ยซ้าย 100 ขวา 100 นะครับผม ก็เป็นแอมเดิมเนาะไม่ได้ บิด mono อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแต่ละส่วนก่อนครับ ว่ามีอะไรบ้างยังไงนะครับผมเดี๋ยวอธิบายเป็นชิ้นๆไปเนาะโอเคนะครับ ตัวแรกเดี๋ยวมาดูตัวแอมขับ sub ก่อนละกันนะครับ ตัวนี้เป็นแอมขับ sub นะครับยี่ห้อ Wuxi Audio นะครับผม ก็หลายๆ คนรู้จักกันนะครับ หลายๆคนก็ยังไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่า รุ่น ZK 3002นะครับผม ก็ตัวนี้กำลังขับเต็ม 600 วัตต์นะครับ แต่ว่าต้องบิด mono นะครับ ซึ่งมันมี2 channel นั้นเพื่อน ถ้าเราไม่บิด mono ก็จะต่อได้ช่องละ 300 วัตต์นะครับผม สามารถโหลดลง 2 โอห์มต่อดอกลำโพงไว้คู่ได้นะครับ ถ้าใครจะขับ 1 ดอกก็ทำการบิด mono นะครับ โดยการสับสวิตช์ เจ้าตัวตรงนี้นะครับ ดันขึ้นเป็น on ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาทำการสับสวิตช์ เรียบร้อยทำการบิด mono ด้วยการเชื่อมอต่อด้านหลังนะครับนี่ ขั้วเข้าหากันนั่นเองก็คือ R R บวกนะครับ ฝั่งขวาฝั่ง ซ้ายนะครับ ตามเส้นปะตืดๆๆๆแล้ววิ่งมา แล้วก็ทำการเชื่อมบัดกรีเข้าหากัน ตัวนี้ก็ทำการเชื่อมบัดกรีเข้าหากันนะครับ แล้วก็เรามาเลือกใช้งานข้างนอก ฝั่งละ ขั้วนะครับฝั่งละขั้วคือฝั่งขวาเนี่ยเอาขั้วบวกไปใช้งานฝั่งซ้ายเอาขั้วลบไปใช้งานดึงออกไปแค่1คู่2เส้นแค่นั้นนะครับผม ก็แหล่งจ่ายไฟไฟเข้าตรงนี้นะครับ DC 18 ถึง 50 โวลต์นะครับถึงจะทำงานผมแนะนำให้ใช้ 45 โวลต์กระแสเต็มที่ 20 แอมป์ขึ้นไปนะครับถึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเบื้องต้นเนาะของตัวขับ sub จะเป็นตัวนี้นะครับผมโอเคต่อไปในส่วนของตัวแอมป์ขับกลางซ้ายขวานั่นเองครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ZK HT 21นะครับกำลังขับรวมที่ 400 วัตต์นะครับผม HT 21เป็นแบรนด์แท้วูชิเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีแบรนด์อื่นที่ทำเลียนแบบกันมาอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อวูชินะครับจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันแต่มันมีออกมาแล้ว HT 21 Pro นะครับ ก็ ปกติเนาะมีแบรนด์แรกก็ต้องมีแบรนด์ต่อไป ตัวนี้ต่อปีใหม่นะครับปีใหม่ได้ช่องนี้ หลายคนรู้จักหลายคนไม่รู้จักอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับคนไม่รู้จักตรงนี้ต่อช่อง sub นะครับเราจะมีสายสัญญาณต่อช่อง sub จากตรงนี้แล้วก็เข้าไปแอมตัวนี้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับตัวนี้ งานเดิมนะครับตัวนี้แต่ว่าผมเพิ่มพัดลมระบายความร้อนให้นะครับเนาะลูกค้าบอกเอาเดิมๆประหยัดงบครับ ก็จัดไปนะครับเพิ่มพัดลมระบายความร้อนเข้าไปให้นะครับผม ต่อไปมาดูในส่วนของ Step Up Step Up ตัวนี้เป็น 1,800 วัตต์นะครับ ปล่อยกระแสโหลด max ได้ที่ 40 แอมป์นะครับปรับตั้งไฟแล้วที่ 45 โวลต์นะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องพวก บินอะไรนะที่ว่าชอบตัดชอบอันนี้กันเนาะตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานปกตินะครับยังไม่มีพวกปัญหาอะไรไฟก็นิ่งมากนะครับไฟนิ่งมากไม่เหมือนตัว 1,200 วัตต์และตัวเล็กกว่านี้ที่เป็นประเด็นมีปัญหากันนะตอนนี้นะครับผมถ้าผมแนะนำให้ลูกค้านะผมก็แนะนำตัวนี้แหละราคาต่างกันเพิ่มมา100กว่าบาท เกือบ200แต่ก็จบกว่านะครับผม โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของชุดเพจละกันนะครับชุดเพจหน้า โอเคชุดเพจหน้าอะคริลิกหนา3มิลนะครับอุปกรณ์ครบนะครับ ตัวมี USB ต่อได้นะครับไมค์เมย2อัน AUX นะครับ volume ครบเนาะอันนี้ volume ปีใหม่นะเพื่อน ส่วนตัวแอมยังไม่ได้ต่อนะครับจะทำให้แบบนี้ LED on VIP สวิตช์ปิดเปิด210 โวลต์30 แอมป์รองรับไฟนะครับแล้วก็ชาร์จ Ranger นะครับ เดินสายด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับสายเพจใช้2มิลไฟเข้า ก็สายระบบอื่นใช้1มิลไฟเข้าไฟออกแบบนี้นะครับอุปกรณ์ครบอาจจะวุ่นวายหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้จัดเรียงต้องเอาไปจัดเรียงหลังติดตั้งที่ตู้แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ มีไฟได้ด้วยสวยงามแน่นอนนะครับ ขนาดเพจอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ 26 นะครับ 26คูณ6นะครับ กว้างที่ 9 กว้าง 9 ยาว 29 นะครับ ก็ลอง สามารถที่จะสั่งได้สั่งขนาดได้นะครับเพื่อนๆต่อไปมาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันนะครับ รอบนี้ลูกค้าใช้ 8S 1P 2 แถว เป็นตัวนี้นะครับ แรงดันที่ใช้งานอยู่ที่ประมาณ23 24 25 26 นะครับ 27 แรงดันสูงสุด 28 ต่ำสุด 20 นะครับ แต่ผมก็ save ไว้ให้อยู่นะครับ ตัวนี้มี BMS Balance Active ในตัวนะครับ Active Balance ในตัวนะครับผม ช่วงสีไฟนี้ก็คือเขากำลังทำงานนั่นเองหลังจากที่ชาร์จแบตเตอรี่เข้าไป ถ้ามีแบตเตอรี่เซลล์ก้อนไหนทั้ง 8 ก้อนเนี่ยมันไม่เท่ากันไม่ว่าจะเป็นแรงดันและก็แสนะครับ ตัวนี้จะทำงานไฟสีน้ำเงินจะติดขึ้นมาทันทีนะครับ ถือว่าดีนะครับดีสำหรับการแพ็คแบตเตอรี่แล้วใช้ BMS แบบ มีคุณภาพในการทำงานให้เต็มประสิทธิภาพ เราก็จะได้ใช้แบตเตอรี่ให้ยาวนานขึ้น แล้วก็ ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ไม่หมดเร็วชาร์จก็ปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าชาร์จเร็วเต็มเร็วหมดเร็วอ่ะอันนั้นมีปัญหาแน่นอนตามมานะครับโอเคนะครับของช่างคม Power Sing ผ่านมือช่างคมทุกชิ้นแน่นอนก่อนส่งให้ลูกค้าเพราะว่าช่างคม Power Sing ไม่มีทีมงานนะครับทำแค่คนเดียวทุกอย่างตรวจสอบ 100% นะครับ โอเค ในส่วนของเจ้าตัว ที่ชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้เป็น 29.2V ปล่อยกระแสได้ 5 แอมป์เต็ม max ครับมี ระบบเต็มแล้วตัดพัดลมในตัว ไฟแจ้งสถานะ ไฟแดงทำงาน ไฟสีน้ำเงินหรือเขียว แสดงว่าเต็มแล้วนะครับ จะไม่ทำงานจะไม่ชาร์จต่อนะครับ รายละเอียดสินค้าแรงดันนะครับ ใช้ไฟบ้านนะครับ 100 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับทำงานเนาะ ก็ output ออกมา DC ออกมา 29.5V 29.25 แอมป์นะครับผม Lion Charge นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสินค้าชุดนี้นะครับเพื่อนๆ ใครสนใจ สั่งเอาไปขับชุดกี่นิ้วกี่นิ้วก็ว่ากันมานะครับผม เดี๋ยวจัดสเปคให้นะครับ ก็ต้องรู้อุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับ หรือว่าต้องรู้พวกดอกลำโพงก่อนที่เราใช้นะครับ แต่ชุดนี้ขับ10นิ้วได้นะครับ แน่นอน ขับได้อย่างแน่นอน ไฟถึงนะครับ ไฟถึงขับอิ่มแน่นอนนะครับ ตามที่แจ้งนะครับ ดอกลำโพงต้อง balance กับตัว sub ที่สามารถขับได้ด้วย ไม่ใช่ว่าไปเอาเวอร์วังอลังการ แล้วเอา ตัว sub แค่นี้ไปขับ มันก็ขับไม่ได้นะเพื่อนเนาะ <coughs> หลายคน พี่ 10 นิ้วขับได้ไหม10 นิ้วขับได้ไหม10 นิ้วมันมีหลายสเปคนะครับ <coughs> ช่วยบอกสเปคผมด้วยเนาะเวลา ขอคำปรึกษาหรือว่าเวลาสั่งงานก็มา 10 นิ้วมีตั้งหลายสเปค 10 นิ้วโครงปั๊ม 1 ก้อน 100 วัตต์เนี่ยมันก็คนละโยชน์กับ 10 นิ้ว 2 ก้อน 800 วัตต์มันก็ต้องจัด power amp ตัวใหม่ ให้มันลงตัวนะครับผมมันไม่ใช่ที่จะจัด ให้สเปคตัวนี้แล้วขับได้ทุกดอกก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับยังไงขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ FC เป็น FC แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างคมพาวเวอร์ซิ่งครับมีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับผม ก็บริการทุกระดับประทับใจอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ